น่าจะยกตรงนี้แค่เสาเดียวนะคะ เพราะว่า เอ่อ ในซอยนี้เขาก็ เอ่อ จะตั้งเสาทั้งหมดห้า น่าจะยกตรงนี้แค่เสาเดียวนะคะ เพราะว่า เอ่อ ในซอยนี้เขาก็ เอ่อ จะตั้งเสาทั้งหมดห้า ผู้ช่วยก็เก่งมากๆเลยนะคะ วันหนึ่งน่าจะเดินหลายกิโลมากเลยนะคะ เดินไปเดินมารอบรถเลยนะคะ ก็มีผู้ช่วยนะคะ งานก็มีหลายขั้นตอนมากๆเลยค่ะ ก็หมุน เครื่องมือนะคะ หรือว่าอุปกรณ์นะคะ ไม่แน่ใจว่าหมุนเขาก็เก่งมากๆเลยนะคะ ทำงานกันแค่สองคนนะคะ ก็มีคนขับรถเครนนะคะ แล้วหมุนยกอีกเสาหนึ่ง หรือว่า เอ่อ หมุนเพื่อเก็บเครื่องมือนะคะ หนึ่งเสาก็ยกลง ตอนนี้พี่คนขับรถเครนก็ อ่า การไฟฟ้าค่ะ น่าจะยกตรงนี้แค่เสาเดียวนะคะ เพราะว่า เอ่อ ในซอยนี้เขาก็ เอ่อ จะตั้งเสาทั้งหมดห้า ก็หมุน เครื่องมือนะคะ หรือว่าอุปกรณ์นะคะ ไม่แน่ใจว่าหมุน เอ่อ อีกหลุมหนึ่งนะคะ ทำกันแค่สอง เก็บอุปกรณ์แล้วค่ะ เพื่อขยับไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ในการยกเสาลงค่ะ อ่า การไฟฟ้าค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หลังจากยกหนึ่งเสาแล้ว น่าจะขยับไปอีก อ่า การไฟฟ้าค่ะ อ่า การไฟฟ้าค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ตรงหน้าบ้านอรินดาเองนะคะ ตรงนี้นะคะ คนเองนะคะ ก็เป็นงานติดตั้งเสาไฟฟ้าเดินสายไฟฟ้านะคะของ ตอนนี้ก็อีกหลุมหนึ่งนะคะ ทำกันแค่สอง ทำกันแค่สองก็หมุน เครื่องมือนะคะ หรือว่าอุปกรณ์นะคะ ไม่แน่ใจว่าหมุน อยู่ตรงหน้าบ้านอรินดาเองนะคะ ตรงนี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ก็เป็นขั้นตอนงานยกเสาของรถเครนนะคะ ยกเสาเพื่อวางพัก อยู่ตรงหน้าบ้านอรินดาเองนะคะ ตรงนี้นะคะ น่าจะยกตรงนี้แค่เสาเดียวนะคะ เพราะว่าเอ่อในซอยนี้เขาก็เอ่อจะตั้งเสาทั้งหมดห้า น่าจะยกตรงนี้แค่เสาเดียวนะคะ เพราะว่าเอ่อในซอยนี้เขาก็เอ่อจะตั้งเสาทั้งหมดห้า ก็เป็นขั้นตอนงานยกเสาของรถเครนนะคะ ยกเสาเพื่อวางพัก คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ทำกันแค่สอง ผู้ช่วยก็เก่งมากๆเลยนะคะ วันหนึ่งน่าจะเดินหลายกิโลมากเลยนะคะ เดินไปเดินมารอบรถเลยนะคะ ตอนนี้พี่คนขับรถเครนก็ อยู่ตรงหน้าบ้านอรินดาเองนะคะ ตรงนี้นะคะ ผู้ช่วยก็เก่งมากๆเลยนะคะ วันหนึ่งน่าจะเดินหลายกิโลมากเลยนะคะ เดินไปเดินมารอบรถเลยนะคะ ไว้ตรงนี้นะคะ ตอนนี้พี่คนขับรถเครนก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พี่คนขับรถเครนก็อีกเอ่ออีกหลุมหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พี่คนขับรถเครนก็ ก็มีผู้ช่วยนะคะ งานก็มีหลายขั้นตอนมากๆเลยค่ะ ก็หลังจากยกหนึ่งเสาแล้ว น่าจะขยับไปอีกไว้ตรงนี้นะคะ คนเองนะคะ ก็เป็นงานติดตั้งเสาไฟฟ้าเดินสายไฟฟ้านะคะของ เก็บอุปกรณ์แล้วค่ะ เพื่อขยับไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ในการยกเสาลงค่ะ ก็เป็นขั้นตอนงานยกเสาของรถเครนนะคะ ยกเสาเพื่อวางพักไว้ตรงนี้นะคะ หมุนยกอีก เสาหนึ่งหรือว่าหมุนเพื่อ เก็บเครื่องมือนะคะ หนึ่งเสาก็ยกลงก็มีผู้ช่วยนะคะ งานก็มีหลายขั้นตอนมากๆเลยค่ะ ตอนนี้พี่คนขับรถเครนก็